สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำเมนูมันญี่ปุ่นหวานนะคะ โดยเราจะเปรียบเทียบระหว่างมันนึ่งแล้วก็มันอบนะคะ แบบไหนจะรสชาติดีกว่ากันแล้วก็อร่อยกว่ากัน พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย นำมันญี่ปุ่นที่เราซื้อมามาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ โดยวันนี้ปุ้ยใช้เป็นมันญี่ปุ่นสีเหลืองค่ะ เราจะล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็หลังจากนั้นเราจะนำไปอบแล้วก็นำไปนึ่งนะคะ เทคนิคการอบมันหรือว่านึ่งมันให้มีความชุ่มชื้น มันออกมาเหนียวนุ่มอร่อยก็คือ เราจะทำให้เปลือกมันเนี่ยเขามีความชื้นก่อนนะคะ โดยการล้างแบบนี้ค่ะ พอล้างเสร็จแล้วเราจะไม่เช็ดให้แห้งนะคะ เราจะนำไปอบหรือว่าไปนึ่งกันเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำขั้นตอนของการอบก่อนนะคะ โดยปุ้ยจะแบ่งมันไว้ 1 ผลนะคะ หรือว่า 1 หัวนะคะ เอาไว้แบบไม่ต้องห่อฟอยล์ค่ะ แล้วอีก 3 หัวที่เหลือปุ้ยจะห่อฟอยล์นะคะ ก่อนหน้านี้ปุ้ยก็เคยเห็นคนเขานำฟอยล์มาห่อมันเวลาปิ้งนะคะ ปุ้ยก็เลยสงสัยว่าเขาห่อทำไมกันน้อ ก็เลยมาลอง challenge กันดูเลยค่ะว่าระหว่างห่อกับไม่ห่อแตกต่างกันยังไงนะคะ โดยปุ้ยคิดว่าการห่อฟอยล์เนี่ยน่าจะระอุเร็วกว่าแล้วก็สุกเร็วกว่านะคะ แต่เราก็ต้องมาพิสูจน์กันค่ะ พอห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเข้าเตาอบเลยนะคะ หรือว่าใครจะนำไปปิ้งเตาถ่านก็ได้ค่ะ ถ้าใครนำไปปิ้งเตาถ่านต้องใช้ไฟที่อ่อนนะคะ หรือว่าโรยขี้เถ้าบนไฟค่ะ อันนี้ปุ้ยก็นำเข้าเตาอบเลยนะคะ ปุ้ยจะอบด้วยอุณหภูมิ 250 องศา ไฟบนล่างนะคะ แล้วก็อบประมาณ 45 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ก่อน เราจะมานึ่งต่อเลยนะคะ ปุ้ยก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกันค่ะว่าถ้าเรานำมานึ่งเนี่ย มันจะออกมารสชาติเหมือนกับการที่เราอบไหมนะคะ โดยปุ้ยก็จะนึ่ง 45 นาทีเท่ากับอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้มันญี่ปุ่นอบของเราก็สุกแล้วนะคะ สีสันน่าทานมากค่ะ โดยวันนี้ปุ้ยทำเป็น2แบบนะคะ ระหว่างอบแล้วก็นึ่งนะคะ แบบไหนจะอร่อยกว่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้คือมันญี่ปุ่นแบบอบนะคะ ปุ้ยไม่ได้ใส่ฟอยล์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอบเสร็จแล้วเนื้อจะสวยดีไหมนะคะ ว้าว เนื้อข้างในฉ่ำมากเลยค่ะ สีเหลืองสวยน่าทานมากเลยนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะหวานมากเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของการที่เราอบนะคะ อร่อยมากค่ะ หวานเจี๊ยบเลยนะคะ เหมือนเราใส่น้ำตาลเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู อันนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบที่ปุ้ยห่อฟอยล์นะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ ร้อนมากค่ะ นี่ขนาดพักไว้สักพักแล้วนะคะ โอ้โอ้ โอ้ ร้อนมากค่ะทุกคน อย่า เราต้องจับแบบนี้นะคะ แล้วก็ ปอกเปลือกค่ะ ข้างในนี่ระอุมากเลยนะคะ ปุ้ยอบด้วยอุณหภูมิ 200 องศา ไฟบนล่าง 45 นาทีนะคะ ก็จะออกมาสุกพร้อมกัน แล้วก็เนื้อสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ อร่อยแล้วก็มีความเหนียวหนึบนะคะ ถ้าให้คะแนนระหว่าง 2 อันนี้นะคะ อันนี้ อบแบบไม่ห่อฟอยล์นะคะ ส่วนอันนี้อบแบบห่อฟอยล์ จะมีความอร่อยแตกต่างกันตรงที่อบห่อฟอยล์เนี่ยเขาจะเหนียวหนึบกว่ากันค่ะ อร่อยมากค่ะ ต่อไปเราจะมาชิมในส่วนของมันนึ่งนะคะ เป็นมันญี่ปุ่นนึ่งค่ะ โดยการที่ปุ้ยก็จะนึ่งแบบไม่ห่อฟอยล์นะคะ แล้วก็ห่อฟอยล์ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อันนี้คือใหญ่มากนะคะ ปุ้ยขออนุญาตหักค่ะ อันนี้ก็คือนึ่งเท่ากันเลยนะคะ 45 นาที เราก็จะปอก ที่ปุ้ยชอบทานมันญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยหวานมากเลยค่ะ หวานเหมือนน้ำตาลเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน texture จะต่างกันค่ะ มันนึ่งนะคะ เขาจะไม่ทำไมไม่ค่อยหวานเหมือนกับ ที่เรานำมาอบ หรือว่าอาจจะเป็นที่ตัวมันญี่ปุ่นนะคะ แต่ละหัวอาจจะหวานไม่เท่ากัน แต่ texture ของมันนึ่งนะคะ จะเหนียวค่ะ เหนียวหนึบดีค่ะ แล้วก็มาถึงอันสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คือมันนึ่งแบบห่อฟอยล์นะคะ การที่เราห่อฟอยล์เนี่ยจะช่วยประหยัดเวลาในการนึ่งได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเก็บความร้อนไว้ข้างในตัวมันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใช้วิธีการบีบนะคะ เพราะว่าเขาร้อนมากค่ะ แล้วปุ้ยก็จะปอกเลย ข้อแตกต่างระหว่างมันนึ่งกับมันปิ้งนะคะ ที่แตกต่างและเห็นได้ชัดก็คือ มัน ปิ้งหรือว่ามันที่เรานำมาอบเขาจะมีกลิ่นหอมกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูค่ะ ไม่แตกต่างกันนะคะ ระหว่างห่อฟอยล์กับไม่ห่อฟอยล์นะคะ ถ้าใครไม่มีฟอยล์แล้วอยากจะนึ่งนะคะ ก็นึ่งได้เลยค่ะ ไม่แตกต่างกันค่ะ รสชาติเหมือนกัน แล้วก็ความสุกก็เสมอกันเท่ากันค่ะ อร่อย เดี๋ยวปุ้ยก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะ ระหว่างมันญี่ปุ่นนึ่งกับมันญี่ปุ่นนำไปปิ้งหรือว่านำมาอบนะคะสำหรับปุ้ยแล้ว การนำมาอบเนี่ยจะมีกลิ่นหอมกว่านะคะแล้วก็อร่อยกว่าค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ